ช่อง ดินแดนนิยาย นิยายเสียงเรื่อง เมียหลวง บทที่ 139 ถึงบทที่ 141 บทที่ 139 กู้ชิงจูเดินนำท่านหญิงหยงหนิงไปกล่าวลาวินซื่อที่เรือนใหญ่ ก่อนจะเชิญท่านหญิงหยงหนิงไปนั่งเล่นที่เรือนชางหลัน แต่ท่านหญิงบอกว่าวันนี้ออกมานานแล้ว ครั้งหน้าค่อยมาใหม่ กู้ชิงจูไม่ได้ฝืนใจรั้งนางไว้ จึงส่งนางออกจากจวน ช่างเป็นเรื่องบังเอิญขณะที่พวกนางออกจากประตู ก็ได้พบฉีเฉินที่เพิ่งกลับมาจากข้างนอกพอดี จังหวะที่เขาก้าวลงมาจากรถม้า ท่านหนิงหยงหนิงที่ยืนอยู่ข้างๆกู้ชิงจู ก็หายใจสะดุด ฉีเฉินมองเห็นพวกนางจึงก้าวมาตรงหน้าและประสานมือขึ้นคารวะ ท่านหญิง พี่สะใภ้พวกท่านกำลัง ท่านหนิงหยงหนิงก้มหน้าลงไม่กล้าพูดอะไร ส่วนกู้ชิงจูไม่เห็นท่าทางเช่นนั้นจึงตอบฉีเฉิน ท่านหญิงมาเยี่ยมเยียนฉีเหล่าฟูเหรินข้าเชิญให้นางพักอยู่ที่จวนสัก2 วัน แต่นางไม่ยอมจึงได้แต่ส่งนางกลับ ฉีเฉินพยักหน้าอย่างเข้าใจ ราวกับมองไม่เห็นสีหน้าที่เขินอายของท่านหญิงหยงหนิง เป็นเช่นนี้นี่เองไฉนท่านหญิงจึงไม่พักสัก2-3 วันเล่า ท่านหญิงหยงหนิงสองแก้มแดงก่ำ เม้มปากยิ้ม ดวงตากรอกมองซ้ายขวา แต่กลับไม่เอื้อนเอ่ยคำใด ทำเพียงก้มหน้าแล้วก้าวขึ้นเกี้ยวของจวนชิงเหอจวินอ๋องที่มารออยู่นอกประตูไปอย่างรีบร้อน นางเขินอายจนไม่กล้าแม้แต่จะทักทาย กู้ชิงจูกับฉีเฉินยืนอยู่นอกประตูจวนคอยมองจนเกี้ยวของท่านหญิงหยงหนิงจากไป ฉีเฉินจึงหันกลับมาพูดกับนาง พี่สะใภ้หากไม่มีเรื่องอื่นแล้วข้าขอเข้าไปก่อน ท่าทางของเขาราบเรียบ ทั้งมุมปากยังคงประดับรอยยิ้มอย่างอบอุ่น และดูสภาพอ่อนโยนไม่แสดงออกว่าหวั่นไหวกับการพบปะท่านหนิงหยงหนิงแม้แต่น้อย กู้ชิงจูเพียงพยักหน้ามองแผ่นหลังของฉีเฉินที่เดินหน้าจากไป เขามีท่าทีสง่าผ่าเผยดังเช่นบัณฑิต อบอุ่นอ่อนโยน แต่สง่างาม เมื่อเทียบกับความเย็นชาที่มักจะแผ่ออกมาจากรอบกายของฉีเสวียน ฉีเฉิน จึงให้ความรู้สึกอบอุ่นกว่า สตรีมากมายมักชอบบุรุษเช่นนี้ เพียงแต่เมื่อมาอยู่ในสายตาของกู้ชิงจูแล้วท่าทางเหล่านั้นดูราวกับจงใจ แน่นอนว่าตัวเขารับรู้ถึงความรู้สึกดีๆที่ท่านหญิงมีต่อตน แต่กลับไม่แสดงออกมา วางท่าสงบนิ่งยิ่งนัก เรื่องของท่านหญิงหยงหนิงกับฉีเฉินทำให้นางกลับมาครุ่นคิดตลอดทั้งบ่าย เมื่อฉีเสวียนกลับมาก็เห็นกู้ชิงจูกำลังเอามือลูบท้องอย่างไม่ใส่ใจ เขาจึงชะโงกหน้าเข้าไปใกล้ พอดึงดูดความสนใจจากกู้ชิงจูได้แล้วก็ค่อยๆนั่งลงข้างกายของนาง แล้วเปลี่ยนชุด กู้ชิงจูเพียงขยับที่ให้ แต่ฉีเสวียนกลับหันหลัง ปลดให้ข้าหน่อยข้าเอื้อมไม่ถึง กู้ชิงจูมองสายรัดเอวปราดหนึ่ง ระยะเพียงเท่านี้มันเกินเอื้อมถึงที่ไหนกันแต่เพราะในใจมีเรื่องอยากถามเขานางจึงตัดใจวางตำราแพทย์ในมือลงและปลดสายรัดเอวออกให้คิดอะไรหรือฉีเสวียนถามท่านยังจำได้หรือไม่ว่าทำไมท่านหญิงหยงหนิงถึงแต่งงานกับฉีเฉินฉีเสวียนนิ่งไป ทำไมจู่ๆจึงถามเช่นนี้ชาติที่แล้วไม่ใช่เพราะท่านหญิงหยงหนิงอยากแต่งงานเองหรอกหรือจำได้ว่าตอนแรกฉีเฉินพึงพอใจในองค์หญิงอันเลอร์แต่ท่านหญิงหยงหนิงเอ่ยปากขึ้นมาก่อนความชื่นชอบที่ท่านหญิงมีต่อฉีเฉินไม่แพ้ความชื่นชอบที่เจ้ามีต่อข้าเลยสักนิดตอนแรกก็พูดดีอยู่แต่จู่ๆในตอนท้ายกลับเปลี่ยนเรื่องเสียได้กูชิงจูหันกลับมาถลึงตาใส่เขาตอนนี้ฉีเสวียนไม่กลัวนางโมโหตรงกันข้ามเขากลับอยากแย่ให้นางโกรธเขายอมให้ทั้งสองทะเลาะกันบ้างยังดีกว่าปล่อยให้นางนิ่งเงียบไม่สนใจ เฮ้อคิดแล้วรู้สึกว่ากาลเวลาเปลี่ยนคนก็เปลี่ยนเดิมทีเจ้าชอบข้าขนาดนั้นแต่ข้ากลับไม่รักษาน้ำใจเจ้าฉีเสวียนไม่พูดเปล่าประเดี๋ยวลูบประเดี๋ยวจับแขนนาง นางห้ามอย่างไรก็ไม่หยุดหรือนี่จะเรียกว่ากรรมตามสนองกูชิงจูปัดมือที่เริ่มจะล้ำเส้นของเขาพลางเอ่ยเสียงเย็นจะคุยกันดีๆไหมฉีเสวียนกอดนางจากข้างหลังก็พูดดีๆอยู่นี่นาทำไมจู่ๆเจ้าถึงถามเรื่องของคนอื่นเล่าหากมีเวลาว่างไม่สู้คิดว่าควรทำอย่างไรกับเรื่องของเราจะดีกว่า ท่านบอกว่าฉีเฉินอยากแต่งงานกับองค์หญิงอันเลอร์ทำไมเมื่อก่อนข้าถึงไม่เคยได้ยินตัวเขาเองก็ไม่เคยพูดถึงมาก่อนเหมือนกันกู้ชิงจูหมุนคอเพื่อไม่ให้คนบางคนกัดคอของนางได้น้ำเสียงกลัดกลุ้มของฉีเสวียนดังออกมาจากข้างๆลำคอของกู้ชิงจูเขาเคยพูดแต่เจ้าไม่รู้เท่านั้นเขาพูดแต่ถูกท่านพ่อปฏิเสธไป องค์หญิงอันเลอร์ทรงเป็นพระขนิษฐาองค์สุดท้องของฝ่าบาทต่อให้นางมีใจให้ฉีเฉินเรื่องนี้ก็ไม่มีทางสำเร็จ ที่แท้ทุกอย่างก็เป็นเช่นนี้กูชิงจูคล้ายจะเข้าใจเรื่องราวขึ้นมาบ้างแล้วหากคนที่ฉีเสวียนคิดจะแต่งด้วยก็คือองค์หญิงแต่ต่อมาต้องแต่งกับท่านหญิงเขาย่อมไม่ดีใจนักส่วนท่านหญิงหยงหนิงที่ไม่รู้เส้นสนกลใน คิดแต่จะแต่งเป็นภรรยาของฉีเฉินจึงทำได้เพียงเรื่องเลอะเลือนลงไปนางอุตส่าห์ได้แต่งกับบุรุษในดวงใจสุดท้ายกลับพบว่าภาพฝันที่งดงามเหล่านั้นช่างแตกต่างจากความจริงนางจึงได้ทุกข์หลังแต่งวันนี้ท่านหญิงหยงหนิงมาที่บ้านทั้งยังพาข้าไปพบเหล่าฟูเหรินด้วยกันข้าเห็นท่าทางของนางนับว่าแสดงออกชัดเจนมากขอเพียงมีโอกาสนางจะต้องเอ่ยปากออกมาแน่ถ้าเหล่าฟูเหรินจัดการเรื่องฉีเฉินให้นางจวินอ๋องคงไม่ขัดขวางแต่ท่านหญิงหยงหนิงแต่งเข้ามาแล้วก็จะไม่มีความสุขชาติก่อนตอนที่อยู่ในจวนข้าเห็นนางยิ้มน้อยมากเมื่อนึกถึงเรื่องเหล่านี้ขึ้นมารู้สึกเสียดายแทนท่านหญิงหยงหนิงนางรู้ดีว่าท่านหญิงที่น่ารักสุดท้ายจะมีจุดจบเช่นไรดังนั้นจะให้มองดูเฉยๆไม่ทำอะไรเลยงั้นหรือ ฟังเจ้าพูดแบบนี้คิดอยากจะช่วยท่านหญิงหยงหนิงละสิฉีเสวียนกับกู้ชิงจูถือว่ารู้ใจกันมากเนเลยจะไม่รู้ว่าภรรยากำลังคิดอะไรอยู่กับเขาแล้วกู้ชิงจูไม่คิดจะปิดบังจึงพยักหน้า รู้ดีว่านางไม่มีความสุข แต่กลับนิ่งดูดายจะโหดร้ายเกินไปไหม ฉีเสวียนหมุนร่างของกู้ชิงจูให้หันกลับมามองหน้าตน ทุกคนมีชะตากรรมของตนเอง เรื่องของท่านหญิงหยงหนิงกับฉีเฉิน จึงย่อมต้องให้พวกเขาประสบด้วยตนเอง พวกเราเข้าไปยุ่งพวกเขาอาจจะไม่สมปรารถนา เรื่องความรักก็เหมือนคนดื่มน้ำ จะต้องให้พวกเขารับรู้ถึงความร้อนเย็นด้วยตนเอง ฉีเฉินเองไม่ได้รักท่านหญิงหยงหนิงในตอนนี้ แต่อย่าลืมว่าต่อมาพวกเขาก็ย้ายกลับไปพักอยู่ที่จวนท่านหญิง ส่วนเราก็ไปยังชายแดนม่อเป่ย จึงติดต่อกันน้อยลง กูชิงจูมองหน้าสามี ดังนั้นท่านจึงไม่เห็นด้วยที่ข้าจะไปยุ่งเรื่องของพวกเขาใช่หรือไม่ ฉีเสวียนนิ่งไปครู่ หากเจ้าอยากยุ่งจริงๆ ก็ต้องทำให้ท่านหญิงหยงหนิงเชื่อว่า ฉีเฉินไม่ใช่คู่ครองที่ดี ถ้าเพียงบอกเล่าให้นางฟังเกรงว่านางอาจจะไม่เชื่อเจ้า เรื่องนี้เจ้าน่าจะเข้าใจดีฉะไหนกู้ชิงจูจะไม่เข้าใจ ชาติที่แล้วนางก็มีโอกาสแต่งกับฉีเสวียน หากมีคนมาพูดว่าฉีเสวียนกับนางไม่ใช่คู่กัน นางจะต้องไม่เชื่อแน่ และยังต้องรู้สึกว่าคนผู้นั้นตั้งใจจะมาหาเรื่องตน เอาละเอาละ อย่าเสียเวลากับเรื่องของพวกเขาเลย ปล่อยให้เป็นไปตามวาสนาเถอะ ฉีเสวียนจูงกู้ชิงจูไปยังห้องด้านใน เขาต้องเปลี่ยนเป็นชุดอยู่บ้าน แต่ก็อยากคุยกับนางด้วย จริงสิ เจ้าบอกว่าวันนี้ไปเรือนอี้โซมา ได้พบท่านย่าแล้วหรือ กู้ชิงจูหยิบชุดยาวที่ใส่อยู่ในบ้าน ออกมาจากตู้เสื้อผ้าแล้วส่งให้กับฉีเสวียน จากนั้นก็นั่งลงบนม้านั่งตัวเตี้ยข้างเตียง ลูบท้องพลางรับคำ ได้พบแล้ว ฉีเสวียนเห็นนางคลำท้องอยู่ตลอดจึงถามไถ่ไม่สบายท้องหรือไร กู้ชิงจูพยักหน้าตอบตามตรงโดยไม่ปิดบัง กินจนอิ่ม คำตอบนี้ทำให้ฉีเสวียนประหลาดใจอย่างมาก ภรรยาทานน้อยเพียงใดเขารู้ดี เว้นแต่จะพบอาหารที่ชอบเป็นพิเศษจึงจะเกิดเรื่องเช่นนี้เข้า ฉีเสวียนก้าวเข้ามาอุ้มและวางลงบนตักของตนเอง กู้ชิงจูไม่รู้ว่าเขาคิดจะทำอะไร รู้เพียงชั่วครู่หน้าท้องก็อุ่นวาบ ฉีเสวียนกอดนางพลางใช้มืออีกข้างวางลงบนท้องของนางเพื่อให้ท้องของนางอุ่นขึ้น มือของเขาใหญ่ เมื่อลูบท้องแล้วก็รู้สึกสบาย นางไม่ดิ้นหนีแต่กลับนั่งพิงตัวเขาเงียบๆ ของในเรือนเหล่าฟูเหริน อร่อยเกิน ไม่รู้ว่าวันหน้าจะมีโอกาสได้กินอีกไหม เวลาที่กู้ชิงจูไม่สบายมักจะว่านอนสอนง่ายเป็นพิเศษ ทั้งอบอุ่นและอ่อนโยนจนทำให้เขาแทบจะควบคุมตัวเองไม่อยู่ แต่ฉีเสวียนรู้ว่าทั้งหมดเป็นเพียงเปลือกนอก หากเขาฉวยโอกาสนี้ทำอะไรนางจริงๆ กู้ชิงจูคงเกลียดเขาไปตลอดชีวิต ภรรยาเขายังมีแผลใจ เขาจะรีบร้อนไม่ได้ ต้องค่อยๆมอบความอบอุ่นให้นางทีละนิด ขอเพียงเจ้าอยากกิน ข้าเรียกแม่ครัวคนนั้นมาทำให้เจ้าเมื่อไหร่ก็ได้ กูชิงจูเอนร่างลงไปในอ้อมกอดของฉีเสวียน รู้สึกอุ่นสบายจนเริ่มง่วง เหล่าฟูเหรินไม่ชอบให้ใครมายืมคนของนาง ข้าเพียงแต่คิดถึงความหลังเท่านั้น ชาติก่อนเหล่าฟูเหรินดีกับข้ามาก แต่ข้ากลับไม่ทันได้ส่งนางเป็นครั้งสุดท้าย บัดนี้กาลเวลาเปลี่ยน คนเปลี่ยน นางจำข้าไม่ได้แล้ว อยู่ดีๆไปคิดถึงเรื่องเหล่านี้ทำไม ท่านย่าในตอนนั้นไม่ได้มีเจ้าคนเดียวที่ส่งนางไม่ทัน ข้าเองก็ไม่ทันเหมือนกัน นางจากไปอย่างกระทันหัน หมอหลวงบอกว่าต่อให้เป็นเทพเซียนก็ยากจะช่วย กูชิงจูหรี่ตาลง ในหัวเต็มไปด้วยภาพของนางกับฉีเหล่าฟูเหรินในชาติที่แล้ว ฉีเหล่าฟูเหรินเหมือนกับกูเหล่าฟูเหรินที่รักนางเหมือนหลานสาว แต่ผู้อาวุโสทั้งสองกลับจากไปอย่างเร็ว ทำให้กู้ชิงจูที่ยังไม่อิ่มเอมในความรักรู้สึกเหมือนบางอย่างขาดหาย ตอนนั้นว่ากันว่าฉีเหล่าฟูเหรินมีอาการเส้นเลือดหัวใจอุดตัน รักษาไม่หาย น่าประหลาดอยู่เหมือนกัน เพราะสุขภาพของฉีเหล่าฟูเหรินดูแข็งแรงดี สีหน้าแดงระเรื่อเปล่งปลั่ง ดูไม่เหมือนเลือดลมบกพร่อง แต่ทำไมจู่ๆเส้นเลือดหัวใจถึงอุดตันได้เมื่อนึกภาพที่ฉีเหล่าฟูเหรินกินข้าวเมื่อกลางวัน กูจิงจูจึงลืมตาขึ้นมาทันที ถึงได้เห็นใบหน้าของฉีเสวียนที่อยู่ใกล้เพียงคืบเดียว และกำลังจะจุมพิต เขาคาดไม่ถึงว่านางจะลืมตาขึ้นมาอย่างกระทันหัน คิดจะถอยก็ถอยไม่ทันแล้ว กู้ชิงจูผลักเขาออกแล้วยืดตัวขึ้นในอ้อมกอดของฉีเสวียน สีหน้าดูดุดันขึ้นมา ฉีเสวียนเห็นว่านางเป็นเช่นนี้จึงรู้สึกหวาดระแวง ยังจูบไม่สำเร็จสักหน่อย จะตำหนิข้าไม่ได้นะ กูชิงจูไม่มีใจมาต่อปากต่อคำกับเขา เพราะจู่ๆก็นึกถึงปัญหาที่ทำให้ฉีเหล่าฟูเหรินจากไปขึ้นมาได้ นางหันไปเอ่ยกับฉีเสวียน เหมือนข้าจะรู้แล้วว่าทำไมชาติที่แล้วเหล่าฟูเหรินถึงจากไปเร็ว อาหารที่นางกินมันเลี่ยนเกิน อาหารมันเลี่ยนเมื่อสะสมมากเข้าอวัยวะภายในอวบอ้วน ซึ่งเท่ากับเกิดความเสียหาย หากมีอาการหายใจไม่ออกในยามหลับก็จะเป็นอันตรายอย่างมาก ตอนที่กู้จิงจูนั่งกินอาหารร่วมโต๊ะกับฉีเหล่าฟูเหรินในวันนี้ ถึงพบเห็นปัญหา ผู้อาวุโสกินแต่เนื้อและของมันเลี่ยน นานวันเข้าร่างกายก็จะรับไว้ได้อย่างไรกันเล่า จบบทที่ 139 ค่ะ บทที่ 140 หลังจากคุยกับฉีเสวียน กูชิงจูลองสอบถามกุ้ยมามาที่เรือนอีโซ ก็พบว่าฉีเหล่าฟูเหรินชอบกินของมันเลี่ยนจริงๆ นางวิเคราะห์ว่า โรคไฟในไม่ระบาย อาจเป็นสาเหตุที่ทำให้อีกฝ่ายจากไปก่อนเวลาอันควรเมื่อชาติที่แล้ว อาการของคนไฟในไม่ระบายนั้นส่วนมากมักจะมีท้องน้อย ค่อนข้างใหญ่ สลึมสลือเมื่อตื่นนอน หมอนหนุนจะมีคราบสกปรก ตอนกลางคืนมักกรนเสียงดัง ผมร่วงและมีกลิ่นปาก มีทางเดียวแก้ก็คือปรับเปลี่ยนอาหารการกิน กุยมามานำถ้อยคำของอูหยินน้อยไปกล่าวเตือนฉีเหล่าฟูเหริน อีกฝ่ายกลับไม่แยแส อีกทั้งยังไม่ยอมเรียกท่านหมอมาตรวจสุขภาพ ครั้นเตือนแล้วเห็นว่าไม่เป็นผล กุยมามาจึงได้แต่เงียบ ตกกลางคืนฝนเตกระหน่ำ หลังจากกู้ชิงจูกลับห้องก็เห็นว่าฉีเสวียนนั่งนิ่งอยู่ข้างหน้าต่าง ที่เปิดกว้าง ลมพัดกรูเข้ามาในห้อง ฉีเสวียนกวักมือเรียกนางจึงเดินเข้าไปหา ทั้งสองมองออกไปนอกหน้าต่างที่เต็มไปด้วยสายฟ้าแลบ สักพักก็ฟ้าร้อง ฉีเสวียนถอนหายใจ เจ้าจำพายุฝนหนนี้ได้หรือไม่ กูชิงจูไม่เข้าใจความหมายจำอะไรหรือก็พายุฝนในตอนนั้นอย่างไรเล่าตกตกหยุดหยุดเป็นเวลา1 เดือนเต็มภูเขารอบด้านพังทลายหลายหมู่บ้านถูกตัดขาดหลังฝนหยุดยังเกิดโรคระบาดซ้ำเติมเข้ามาอีกผู้คนในเมืองหลวงต่างพากันหวาดหวั่นคำพูดของฉีเสวียนทำให้กู้ชิงจูนึกย้อนกลับไปถึงภาพในอดีตตอนนั้นนางน่าจะยังไม่ได้แต่งงานกับฉีเสวียนมีพายุฝนตกหนักติดต่อกัน1 เดือนจริงแต่เมื่อไรนางก็จำไม่ได้แล้วรู้เพียงว่าเดือนนั้นนางลำบากมากเพราะเรือนพักของนางในสกุลกู้เป็นเรือนหลังเล็ก2 ชั้นที่ง่ายต่อการน้ำท่วม เป็นฝนครั้งนั้นเองหรือ กู้ชิงจูพึมพำฉีเสวียนพยักหน้ารับน่าจะใช่ข้าจำได้แม่นตอนนั้นข้าติดตามท่านพ่อไปตรวจการการขุดลอกคูคลองนอกเมืองอยู่หลายวันเสื้อผ้าไม่เคยแห้งหากเป็นฝนครั้งนั้นจริงเกรงว่าในเมืองหลวงต้องมีผู้ประสบภัยไม่น้อยพวกเราควรเตรียมตัวล่วงหน้าฉีเสวียนยืนทอดถอนใจอยู่ริมหน้าต่างกูชิงจูเห็นเขาเป็นเช่นนั้นจึงเอ่ยปลอบเราพยายามทำอย่างสุดกำลังหมู่บ้านทางด้านนอกที่ถูกตัดขาดพวกเราช่วยอะไรไม่ได้ก็จริงแต่สามารถเตรียมข้าวสารอาหารแห้งไปบริจาคได้นี่ ส่วนเรื่องโรคระบาดความจริงขอเพียงป้องกันตั้งแต่เนิ่นๆโรคระบาดก็ไม่ได้น่ากลัวถึงขั้นนั้นท่านจำได้หรือไม่ว่าฤดูร้อนปีหนึ่งค่ายทหารที่มอเป่ยก็เกิดโรคระบาดตอนนั้นอาจารย์ของข้าค้นพบต้นตอของโรคจึงควบคุมทันเมื่อเอ่ยถึงเรื่องนั้นขึ้นมาฉีเสวียนก็จดจำได้เขาที่เป็นแม่ทัพนอนไม่หลับหลายคืนเพราะเรื่องโรคระบาดในค่ายทหารแพทย์ในค่ายยิ่งไม่กล้าหลับแต่สุดท้ายทุกอย่างก็ยังควบคุมไว้ได้ข้าลืมได้อย่างไรฉีเสวียนถอนหายใจเงียบๆเหรินเอินถังมียาสำรองอยู่ไม่น้อยพรุ่งนี้ข้าจะให้พวกหวินเซิงไปกว้านซื้อยาจากร้านขายยามาตุนเพิ่มแต่ขออย่าได้ใช้จะดีที่สุดนางมีสีหน้าหนักใจหากเกิดโรคระบาดจริงข้าจะให้คนไปบริจาคยากู้ชิงจูพบเห็นความโหดร้ายของสนามรบมามากจึงเห็นคุณค่าของชีวิตมนุษย์นางคิดจะพยายามอย่างสุดกำลังหากสามารถยื้อชีวิตคนได้บ้างก็นับว่าคุ้มได้วันพรุ่งนี้ข้าจะส่งคนไปช่วยเจ้าในเมื่อเราได้ใช้ชีวิตมากกว่าคนอื่นหนึ่งชาติ ก็ควรต้องช่วยเหลือชาวบ้านให้รอดพ้นจากภัยพิบัติอย่างสุดกำลัง จึงจะถือว่าเป็นการขอบคุณสวรรค์ที่เมตตาเราฉีเสวียนยกมือขึ้นโอบบ่ากู้ชิงจูพลางถอนหายใจยาวหากไม่ใช่เพราะสวรรค์เมตตาเขากับกู้ชิงจูจะมีโอกาสได้เคียงกันอยู่ตรงนี้หรือ พายุฝนเทลงมาตลอดทั้งวันทั้งคืนวันต่อมากู้ชิงจูตื่นแต่เช้าตรู่นางให้หงฉวีเตรียมรถม้าไปเหรินเอินถังส่วนฉีเสวียนก็ออกจากจวนไปตั้งแต่ฟ้ายังไม่สางบอกว่าจะไปดูที่ท่าเรือเพื่อเตรียมสิ่งของป้องกันน้ำท่วมตามท้องถนนเส้นทางต่างๆที่มุ่งหน้ามายังเมืองหลวงหากต้านไว้ได้หมู่บ้านจะถูกตัดขาดน้อยลงชาวบ้านที่มีชีวิตรอดก็จะมากขึ้นหงฉวีไม่เข้าใจว่าสองผัวเมียกำลังจะทำอะไร นางเพียงหบร่มเข้ามาในรถม้าแล้วถามกู้ชิงจูผู้หญิงน้อยฝนตกหนักขนาดนี้ทำไมถึงต้องออกไปข้างนอกด้วยเจ้าคะวันฝนตกไม่มีใครมาหาหมอสักหน่อยกู้ชิงจูเลิกม่านรถม้าออกนางชะโงกหน้ามองพื้นถนนทางด้านนอกระบบระบายน้ำในเมืองหลวงยังถือว่าดีต่อให้ฝนตก1วัน1คืนน้ำก็ไม่ขังแต่ต่อให้ระบบน้ำดีเช่นไรหากฝนตกติดต่อกันตลอด1เดือนก็คงจะต้องท่วมเวลากระชั้นเข้ามาแล้ววันนี้ฉีเสวียนส่งคนมาราว20คนมาช่วยนางเมื่อมาถึงเหรินเอินถังนางก็ให้คนทั้ง20แยกกันออกไปดำเนินการแบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มละ2คนต่อรถม้า1คันกระจายกันออกไปซื้อธัญญาหารและยาตามร้านต่างๆในเมืองเมืองหลวงนั้นไม่ขาดแคลนเสบียงแต่เมื่อถึงยามมีภัยพ่อค้าบางส่วนมักถูกความโลภเข้าครอบงำพวกเขาจะขึ้นราคาสินค้าที่จำเป็นสำหรับชาวบ้าน ใครให้ราคาสูงก็ได้ไปหากชาวบ้านหาซื้อของไม่ได้ก็จะต้องอดกันทั้งครอบครัวหลังจากกู้ชิงจูจัดการงานทุกอย่างเรียบร้อยคนในเหรินเอินถังทั้งหมดต่างตกตะลึงหงชวีเองก็ยังอ้าปากค้างดึงร่างกู้ชิงจูมาเตือนเบาๆผู้หญิงน้อยซื้อของมากมายเช่นนี้ต้องใช้เงินมากโขนะเจ้าคะข้ารู้ที่ข้ามีอยู่กับตัวก็เพียง 2-3 หมื่นแต่ฉีเสวียนเพิ่งให้มาอีก100,000ตำลึงหากยังไม่พอก็ให้ไปเก็บจากร้านค้าในเมือง บอกเฒ่าแก่ทั้งหลายให้ปิดบัญชีในช่วงครึ่งปีแรกและส่งรายได้กลับมาให้ข้าทั้งหมดถ้าไม่พออีกข้าจะเปิดคลังสินเดิมมาเติม หงฉวีฟังแล้วจะเป็นลม แต่นางถูกกู้ชิงจูผลักให้ขยับไปด้านข้างทุกคนฟังชัดเจนกันหมดแล้วใช่หรือไม่พยายามรวบรวมให้ครบตามจำนวนในรายการหากเงินไม่พอก็ให้เถ้าแก่เหล่านั้นมาเอาเงินที่เหรินเอินถังส่วนตัวยาพวกนั้นมอบให้หวินเซิงกับเหลียงฟูรับผิดชอบไม่ว่าราคาเท่าไหร่ขอให้ซื้อไว้ให้ได้มากที่สุดข้ามองแล้วฝนครั้งนี้คงไม่หยุดง่ายๆหลังพายุฝนผ่านพ้นอากาศจะร้อนเกิดโรคระบาดได้ง่าย ถ้าเกิดโรคระบาดขึ้นมาจริงๆชาวประชาจะต้องเดือดร้อนไปทั่วทั้งเมืองหลวงแน่วินเซิงกับเหลียงฟูสบตากันวินเซิงเอ่ยปากอาจารย์ฝนเพิ่งตกเพียงคืนเดียวท่านก็เครียดเช่นนี้แล้วตอนบ่ายก็น่าจะหยุดเราซื้อยากับอาหารแห้งมาตุนมากมายขนาดนั้นหากฟ้าใสของก็ต้องเสียเราจะไม่เสียเงินไปเปล่าๆหรือขอรับกู้ชิงจูไม่รู้จะอธิบายให้พวกเขาฟังอย่างไรจึงได้แต่เร่งให้พวกเขาออกไปเรื่องพวกนี้พวกเจ้าไม่ต้องสนใจหากฟ้าใสจริงซื่อจือจะช่วยเราจัดการกับสิ่งของเหล่านี้เองในยามคับขันไม่ว่าอย่างไรก็ยังคงต้องยกชื่อของฉีเสวียนออกมากล่าวอ้างหงชวีกับหวินเซิงยังกลัวฉีเสวียนอยู่บ้างเมื่อได้ยินกู้ชิงจูพูดเช่นนี้จึงได้แต่สบสายตากันจากนั้นก็สวมชุดฟางกระโดดขึ้นรถม้าที่รออยู่ด้านนอกรถม้าหลายสิบคันวิ่งออกจากเรินเอินถังตั้งแต่เช้าตรู่เรียงกันเป็นขบวนยาวเหยียดอยู่บนถนนชูซวีร้านค้ารอบด้านต่างก็ไม่รู้ว่าเรินเอินถังคิดจะทำอะไรจึงพากันชี้ไม้ชี้มือและพูดกันไปต่างๆนานาส่วนฉีเสวียนส่งคนออกจากค่ายลาดตระเวนไปสร้างแนวกำบังตามถนนสายใหญ่ๆยุ่งจนไม่ได้กลับบ้าน วินซื่อจึงต้องเรียกกู้ชิงจูไปถามเมื่อนางไปถึง วินซื่อที่กำลังยืนอยู่บนทางเดินจึงเอ่ยปาก ได้ยินว่า2 วันนี้พวกเจ้าสองคนละลายเงินไปมากมาย เจ้าแทบจะกว้านซื้ออาหารแห้งและยาในเมืองจนเกือบจะหมดเซียนเอ๋อ ยังพาคนในค่ายลาดตระเวนไปทำงานนอกเมือง พวกเจ้ากำลังทำอะไรกันแน่ วินซื่อมีหน้าที่ดูแลบ้านก็จริง แต่เรื่องราวนอกจวนย่อมต้องมีคนมารายงานให้นางทราบ กู้ชิงจูก้มหน้าครุ่นคิด เมื่อครุ่นคิดเสร็จแล้วจึงตอบ ฉีเสวียนบอกว่าฝนครั้งนี้จะตกนานมาก ให้ข้าเตรียมตัวแต่เนิ่นๆ ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม ท่านแม่ถามเขาดีกว่า กู้ชิงจูพูดตามความจริงไม่ได้จึงผลักทุกอย่างให้ฉีเสวียน พวกเขาเป็นแม่ลูกกัน ให้ไปคุยกันเอาเอง ดูทำเข้า เจ้าก็ปล่อยให้เขาทำตามอำเภอใจอย่างนั้นหรือ อยู่ดีๆก็เคลื่อนไหวใหญ่โต ตอนท่านโหออกจากเมืองหลวงเคยกำชับ หนักแน่น ว่าทำสิ่งใดต้องให้เงียบที่สุด ตอนนี้ดีที่สุดเลย ทุกคนรู้กันหมดว่าสกุลฉีกำลังทำอะไรอยู่ ท่านแม่ไม่ต้องกังวล ฉีเสวียนไม่ใช่คนเหลวไหลพันนั้น ในเมื่อเขาคิดทำเรื่องนี้ย่อมต้องมีเหตุผล ข้าเชื่อเขา ท่านแม่ก็ควรจะเชื่อเขาด้วย หากเดาไม่ผิด ฝนครั้งนี้จะตกนาน ชาวบ้านในเมืองหลวงและนอกเมืองอาจจะต้องประสบอุทกภัย ข้าวของที่ข้าซื้อเหล่านี้ก็จะถูกนำมาใช้ แน่นอนเราไม่หวังว่าจะได้ใช้ของเหล่านี้หรอก แต่ถ้ามีไว้ก็อุ่นใจนี่เจ้าคะ วินซื่อรู้สึกหมดคำจะพูดกับลูกสะใภ้คนนี้แล้วเช่นกัน ความอุ่นใจของกู้ชิงจูต้องใช้เงินเท่าไหร่จึงจะซื้อมาได้ ได้ยินว่าวันนี้ลูกสะใภ้นำเงินจากคลังสินเดิมของตนเองไปไม่น้อย ลูกสะใภ้ที่ยอมละลายทรัพย์สิน และเสียสติไปพร้อมกับสามีเพราะเชื่อเขา วินซื่อไม่รู้ว่าควรจะหัวเราะ หรือร้องไห้ดี ทุกคนต่างพากันสงสัยจนกระทั่ง ฝนตกติดต่อกัน 20 วัน ในที่สุดความสงสัยก็เปลี่ยนเป็นความตกตะลึง ถนนส่วนใหญ่ในเมืองหลวงถูกน้ำท่วมไปกว่าครึ่ง คนบนถนนต้องถอยไปอยู่ในที่สูง ในเมืองขาดข้าวสารอาหารแห้ง ชาวบ้านตกทุกข์ได้ยาก แต่เพราะฉีเสวียนเร่งขุดคลองติดต่อกันหลายวันทำให้ถนนที่เชื่อมต่อระหว่างเมืองกับนอกเมือง ไม่ถูกน้ำพัดจนพังทลาย พอจะบรรเทาปัญหาเรื่องของหมู่บ้านนอกเมือง ถูกตัดขาด ส่วนกู้ชิงจูก็นำคนมาตั้งจุดบริจาคโจ๊ก และยาทั่วทั้งเมืองหลวง ทุกคนในจวนอู่อันโหถูกส่งออกมาช่วยแจกจ่ายสิ่งของ กู้ชิงจูรักษาผู้ป่วยร่วมกับหมอ จากร้านขายยาในเมืองหลวงอยู่หลายร้าน หลังจากจวนอู่อันโหนำทัพมาบริจาค ในเมืองก็มีอีกหลายตระกูลที่ทยอยกันร่วมบริจาค โจ๊ก และเสื้อผ้า เรื่องเหล่านี้ทำให้ทุกคนในเมืองหลวงตกตะลึง แม้แต่ราชสำนักยังมีขุนนางทูลรายงานเรื่องนี้ต่อฮ่องเต้หยวนเต๋อเป็นการเฉพาะภัยพิบัติที่ไม่เคยได้รับการเตือนล่วงหน้า หากรับมือได้ไม่ดีความเสียหายนั้นก็ยากจะวัดด้วยเงินทอง ฮ่องเต้หยวนเต๋อไม่ได้ฟังรายงานจึงตรัส ชมจวนอู่อันโหออกมากลางท้องพระโรงทั้งยังมีรับสั่งให้ขุนนางทั้งหลายในราชสำนักเปิดยุ้งฉางของตนเองออกมาด้วยคุณงามความดีของจวนอู่อันโหแพร่สะพัดไปทั่วเมืองหลวงและคุณงามความดีครั้งนี้ต่างก็สร้างชื่อเสียงด้านทหารเป็นสิ่งที่ฮ่องเต้นั้นพอพระทัยในรัชสมัยของพระองค์มีขุนนางที่ยอมสละทรัพย์สมบัติเพื่อช่วยรับมือกับภัยพิบัตินับว่าเป็นวาสนาของบ้านเมืองจบบทที่140ค่ะ บทที่141เพราะมีการเตรียมการล่วงหน้าจากจวนอู่อันโหจึงลดความเสียหายจากพายุที่100 ปีจะพบได้สักครั้งทำให้เหลือเพียงความเสียหายน้อยนิดแม้ฝนที่ตกลงมาจะทำให้การสัญจรในเมืองยากลำบากไปบ้างอีกทั้งชาวบ้านต่างต้องไปรวมตัวกันอยู่บนที่สูงจึงขาดแคลนอาหารและน้ำแต่เมื่อมีรถขนส่งของจวนอู่อันโห คอยวิ่งไปมาในเมืองเพื่อให้ความช่วยเหลือปัญหาจึงคลี่คลายลงมากกูชิงจูกับฉีเสวียนยุ่งจนไม่ได้กลับจวนราว1 เดือนเต็มในที่สุดวันที่ฟ้ากระจ่างท้องฟ้าสดใสก็มาเยือนเพียง2 วันน้ำในเมืองหลวงก็ค่อยๆลดลงชาวบ้านจึงรวมตัวกันกลับบ้านมาเก็บกวาดข้าวของเหรินเอินถังแจกจ่ายยากันราให้กับทุกครัวเรือนยาทั้งหมดมาจากเหรินเอินถังแต่คนที่เคี่ยวยากับหมอที่ใช้นั้นล้วนมาจากชาวบ้านที่มารวมตัวกันช่วยกันส่วนนอกเมืองก็ได้ฉีเสวียนนำคนในค่ายลาดตระเวนออกไปขุดลอกคลองระบายน้ำตามถนนสายหลักล่วงหน้าอยู่หลายวันก่อนฝนตกทั้งยังสร้างทำนบกั้นน้ำแม้จะมีหมู่บ้านห่างไกล 2-3 แห่งที่ยังคงถูกตัดขาดแต่หมู่บ้านส่วนมากต่างก็พ้นเคราะห์ภัยในครั้งนี้หลังจากนี้สิ่งที่ฉีเสวียนและกู้ชิงจูรู้สึกยินดีอีกประการก็คือความวุ่นวายในเมืองหลวงในชาติที่แล้วแทบไม่เกิดโรคระบาดที่แพร่กระจายก็ไม่ได้เกิดขึ้นเนื่องจากมีการป้องกันล่วงหน้าที่ใดพอจะมีปัญหากู้ชิงจูก็เดินทางไปจัดการด้วยตนเองการไม่กลัวความยากลำบากของนางทำให้ทุกคนมองนางเปลี่ยนไปชื่อเสียงของท่านหมอกู้แห่งเหรินเอินถังแพร่ไปทั่วทั้งเมืองหลวงภายในเวลาไม่นานชาวบ้านต่างรู้กันว่าท่านหมอผู้นี้ก็คืออู่อันโหซื่อจือฮูหยินที่โด่งดังไปทั่วทั้งเมืองหลวงก่อนหน้านี้อีกทั้งยังเป็นคุณหนูจวนจงผิงป๋อที่เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์เพราะแต่งเข้าจวนอู่อันโหแบบสายฟ้าแลบอู่อันโหซื่อจือฮูหยินที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์หลังจากกลับถึงจวนก็หลับไป3 วัน 3 คืนเต็มส่วนฉีเสวียนก็ไม่น้อยหน้าแข่งกันนอนเป็นเพื่อนภรรยาทั้งสองเหนื่อยมากจริงๆพวกเขาช่วยกันวางแผนรับมืออย่างไม่รู้เดือนรู้แต่วันมาตลอด1 เดือนเต็มต่อให้เป็นช่วงที่รบในหม้อเป่ยก็ยังไม่เหนื่อยขนาดนี้ฮ่องเต้เมื่อได้ฟังขุนนางต่างๆพากันถวายฎีกาก็รู้สึกพอพระทัยกับเรื่องที่จวนอู่อันโหจัดการ ทรงชมเชยเหล่าขุนนางเสียใหญ่โตเพราะนอกจากจวนอู่อันโหแล้ว จวนฉงชิ่งโห ก็ได้ออกแรงช่วยด้วยเช่นกัน หลังจากที่ได้ยินการกระทำอย่างกล้าหาญของจวนอู่อันโหแล้วจงชิงโหซื่อจือก็นำคนในจวนออกไปช่วยเหลือชาวบ้านอย่างไม่น้อยหน้าเมื่อทราบว่าอู่อันโหซื่อจือฮูหยินยอมควักกระเป๋าตนเองเพื่อรับรองว่าชาวบ้านในเมืองหลวงจะไม่ขาดแคลนน้ำและอาหารฮ่องเต้รู้สึกซาบซึ้งพระทัยยิ่งนักทรงมีรับสั่งให้กรมพิธีการเติมเต็มความเสียหายของฮูหยินน้อยทั้งหมดและพระราชทานทองคำอีก 10,000 ตำลึงให้จวนอู่อันโหนอกจากนี้ยังทรงชื่นชมการกระทำอันกล้าหาญของอู่อันโหซื่อจือฮูหยินต่อหน้าขุนนางในราชสำนักเมื่อขุนนางมาถวายฎีกาทูลเสนอว่านอกจากจะพระราชทานทองคำเป็นรางวัลแล้วควรมอบรางวัลอื่นให้แก่อู่อันโหซื่อจือฮูหยินด้วยเป็นเช่นนี้ฉีเสวียนจึงก้าวออกมากล่าวแสดงความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของฮ่องเต้และขอบคุณราชสำนักก่อนจะวกกลับเข้าสู่ประเด็นหลักโดยบอกว่าจวนอู่อันโหไม่ขอรับรางวัลแต่เขาอยากขอยศเก้ามิงฮูหยินให้กับภรรยาของตนตามระเบียบของจวนอู่อันโหโดยทั่วไปต้องรอให้สตรีแต่งเข้ามาในจวนเป็นเวลา5 ปีเสียก่อนจึงจะขอยศเก้ามิงจากราชสำนักแต่หากสตรีผู้นั้นมีความชอบก็สามารถผ่อนปรนได้ตามสมควรซึ่งการกระทำของกู้ชิงจูในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นความชอบพิเศษได้แน่ด้วยเหตุนี้เมื่อฉีเสวียนเสนอฮ่องเต้หยวนเต๋อจึงชะงักไปเล็กน้อยจากนั้นก็ทรงรับปากพระราชทานยศเก้ามิ่งขั้นสองให้แก่กู้ชิงจูนางจึงมีสิทธิ์เข้าวังได้ทุกเมื่อทั้งยังมีราชโองการแต่งตั้งประทับตราและบันทึกคุณงามความดีไว้ที่ศาลไทเมียวฮ่องเต้หยวนเต๋อทรงมีพระเมตตาเช่นนี้ถือว่าหาได้ยากยิ่งชื่อเสียงของฮูหยินน้อยจวนอู่อันโหแพร่สะพัดไปไกลนางเพิ่งแต่งเข้าจวนโหได้เพียง1 ปีก็ได้รับพระราชทานยศเก้ามิงฮูหยินขั้นสองที่สำคัญฮูหยินน้อยท่านนี้อายุเพียง16 ปีเท่านั้นโชคชะตาเช่นนี้ไม่ใช่ว่าใครก็มีได้จบตอนที่141ค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆของแอด และขอขอบคุณผู้ที่สนับสนุนช่องดินแดนนิยายเข้ามาค่ะ หากท่านใดสนใจจะสนับสนุนช่องสามารถสนับสนุนผ่านช่องทางธนาคารกสิกรไทยค่ะ เลขบัญชี 523 212 2279 ค่ะพร้อมเพย์หรือ Wallet ค่ะ 086 084 4455 ค่ะ และถ้าหากคลิปนี้มีการอ่านผิดพลาดอ่านออกเสียงผิดทั้งชื่อของตัวละครแอดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะซึ่งคุณผู้ฟังสามารถบอกคอมเมนต์ข้อมูลหรือข้อแก้ไขข้อมูลในการอ่านนิยายให้ถูกต้องได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อในตอนต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ